32ธันวาปีก่อนผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกันแต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกันเพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ โทรออกอะไปเรานะเรา,เราไม่ได้ขอเอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใครถ้าไม่จำเป็นอนะหลังสีทุ่มอย่าโทรมาน,นะ<ฮ><ฮ>ยอมมึงไม่เอากูขอนะผู้ชายแบบนี้ยโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอกทวงวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอมีสองคนครับเป็นดูโอ้แบนด์ครับ แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะมันเป็น,นสไตล์รับไมายความว่ายังไงผมไม่อินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกูเพราะเจอสาวมากเห็นแล้วหัวใจตึ้งแรงไปซ้ำมาหรือยังมึงเจอเขาจะไปคิดอย่างนั้นได้ไงทำไมไม่ซ้ำเรารูาร้ การซ่ำกันเนี่ยมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ่ำเขาป๋าพี่เขมไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอกกูอยากได้วะน,นั่นไงคนเต็มหน้งพ่อทั้งลูกอะแกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมาวะมึงคิดถึงมันมึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มันฮะอะไรของมึงเนี่ยคือว่าจะชวนกินข้าวอะฉันขี้เกียจไปอะนายไปเถอะ เราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไงอุ๊ยแม่หมันเกินไปแล้วนะเกินไปยังไงเกินมาคนหนึ่ง ฝากของไว้เพื่อนเขาอะไรนะวะเข็มกัดรูปหัวใจเขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยโคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะเฮ้ย เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้แต่หัวใจเราหล่อมากฮะสุดเขตสเลดเป็ดคนโน้นก็เรียกเด็กแว๊นคนนี้ก็เรียกเด็กแว๊น,นวที่อังจเ,เรียกว่าเด็กแว๊นกูคือวีระบุรุษนักบิดเว้แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่หรออย่าเรียกสกอยเว้ยและให้เรียกว่าอะไรครับพิกตี้ตรองเท้าแตะและคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจผู้หุด ขอของขวัญได้3มข้อนะคะค่ะข้อแรกอยากได้อะไรว่ามาขอคิดดูก่อนได้ไหมคะแล้วข้อ2องอ่ะข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะอ๋อก็น้องขอคิดแล้วนี่เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ยสามสิ่งัดวาคมนี้เตรียมรับความสุขแบบสุกคอบ